สามสองหนึ่ง
เอาละครับผม
เริ่มกันเลย
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ดูอนิเมะกันทุกท่าน
เอาเลย วิธีการเล่น เราเปิดไปแล้วเปิดไปแล้ว
กันด้วยนะครับผมซึ่ง
Is something
วัน
ใครเห็นนี่
กำลัง
มินิเกมนี้คือเราต้องทำแต้มตามที่มันบอกสร้างโดยแบบนี้สร้างโดยคิวแมกเนตซึ่งเราจะต้อง
เทนไอเทนเปลี่ยนชื่อช่องแล้วไอเทนเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
เออว่ะมันชื่อเทนกัก Channel นี่
ไม่ใช่ Channel
กูจะฆ่ามึงแน่
อากาศแชน
กูอยากโดนจังเลยอ่ะ
เพราะว่าอันนี้เขาไม่น่าทันว่ะ
เฟิร์สทูสิบพอยต์
อีท เอ้ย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 
เราดูสิพอยแค่ได้สิบแต้มก่อนชนะ
ใครกินไปก็กินนะเดี๋ยวฟาร์มของรอ
เขาก็ความรอเหมือนกัน
เนี่ย
ใครอยากกินอะไรก็กินเพราะอ่อนอาหารเขายังไม่ลดขี้เกียจไปหาต้องถ้าถ้าหาเจอก็ต้องไปวิ่งอีก
ไม่ลดเหมือนกัน ยังไม่ลดเหมือนกันอาหารอะแล้วเราก็ยังไม่เจอตัวอะไรด้วย เจอแต่ลาวา
เราเจอแต่ไก่ตัวตัวสีเขียวๆอ่ะ
ไก่ตัวสีเขียว
ใช่
เขียวเขียวเขียวใช่ใช่
เขียว เขียวเขียวเทาๆใช่ไหม
เออหัวเขียวเขียวอ่ะ
เออ
อ้าว
เกิดอะไรขึ้น
เขาไม่สามารถใช้ขวานทุบได้เพราะว่าเขามีโอเอดิตกันนุบเอาโอพีเขาออกเลยเขามีโอเอดิตใช้ขวานไปไม่ได้
เนี่ย เตอเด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 อ
อ้าว
อ้าว
อ้าวอะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ
อ้าวไอ้บ็อกเซอร์กด Stone Age พอดี
<laughs>
อะไรกันนะครับเนี่ย Dead of Dead by Spider
เดนไปสไปเดอร์เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่เอา
ไอเทนไปเอาดิไอเทนไปเอาดิ
อยากได้เอาเลย
หนึ่งคะแนนเลยนะไอเทน
เออหนึ่งคะแนนนะไอเทนคะแนนไปแค่ตัวเลขเออถึงคะแนนจะไปแค่ตัวเลขแกควรจะไปเอานะไอเทน
แป๊บนึง กูยังไม่ได้ขุดไม้เลยเนี่ย
ไอเทนแกควรไปเอาเว้ยก่อนที่แกจะไม่มีคะแนน
โหเกินไป
กู
เออใช่ก่อนที่แกจะไม่คะแนน
ไม่ เราอาจจะมีคะแนนตั้งแต่อาหารแล้วเพราะเราได้เนื้อแกะมา
อ้าวไม่ไม่แต่มันมันหมดเวลาไปแล้วมันมีเวลาอยู่ด้านบนนะ
ใช่เรารู้ เรารู้นะเราเห็น
กิน
อีกแล้วเหรอวะ
เองพูดมั่วเลย
ช่องมึงบินแน่
เอกราชความแพ้ไง ประกาศความอับอายของตัวเองไง
เออ
<laughs>
บ้านเนี่ย
บ้านเราทำไมบ้านเราทำไม
เออ
อ๋อบ้านกันนบรวยใช่
ถูกเลย
เออน้องน้องน้องใช่ไหมใช่ไหม
บ้านไหนเออ
ไม่เขาเขาคุยกับกันนบเขาไม่คุยกับแก
เออเราคุย
เออไอเทน
เออเราคุยกันอยู่สามคนใช่ไหมแมนใช่ไหม
<laughs> ไอเทนบูลลี่
วายบูรีดี
บูลลี่
โอ้ยไอ้กระดูก
มันฆ่ากันแล้วเหรอวะ
ไอเทนก็บอกเลยให้ไปไทยกับสไปเดอร์
ไอ้กระดูกไอ้กระดูก เออ
glass block งั้นเหรอ
โอ้ย
อ้าว glass block บล็อกหญ้า
โอ้โห
เอ้า
เอ้า
โอ้โหตอนแรกไปทุบกระจก
เอ้า
ใช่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 เหมือนเราเลยเหมือนเราเลย
รู้ว่าทำไม
แล้วไอเทม
ตอนแรกเราเป็นเราก็จบเหมือนกัน
เราไม่มี item ไม่มี item
<laughs> ตายอะดิ
ไม่มี item อะเพชร
แทบอะไรวะ
ไม่ติดอ่ะ
อ้าวไม่ทันโอ้โห
เมื่อกี้
<laughs> เกือบ
แล้วจะต่อตัวขึ้น
เรากระโดดไม่ติด
เราสับ test damage แล้วโอ้โห
อันนี้แหละ pick a gunpowder
Gunpowder
ไปหา
โอ้
creeper อยู่ไหน
creeper ดิ
creeper
เฮ้ยไอแมนไอแมนไอแมนเอ็งเป็นเอ็งเป็นดวงกับไอ
ไปลงเหมืองกันเลยไปเลย
อะไรเอ็น creeper อยู่ไม่ใช่
creeper แต่เขาไม่อยากเจอช่วงนี้เขาไม่ตายเพราะ creeper แล้วล่ะบอกไว้ก่อน
ใช่เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเดี๋ยว
กดไม่เหลือไม่ได้ขัดคำปั๊มเรียบร้อยไม่เอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองนะ ยู เอฟ ซี เกมไม่พิวสามดูดิจะเกิดอะไรขึ้นไหมสักพัก
มีแต่มีแต่เบต้าแล้วเขาพลาดเพราะตอนนี้เขาโหดกว่าเดิมแต่ก่อนแล้วเขาก็โหดเหมือนกันอยู่แล้วนะไอเทน
เฮ้ยคลิป
โหดจนหนึ่งหนึ่งกับแพ้แล้วแกร้องไห้แล้วก็หนีไปเลยอ่ะ
ไอแมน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 
โหดกว่าเทนด้วยใช่ไหม
เออ
เฮ้ย creeper เฮ้ยระวัง
creeper เพียบเลยตูม
แตก
เตืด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 
หา gunpowder เถอะ
เตืดเตืดเตืด
ไอแมน
เตืดเตืด
เราเราควร
ฮะ
remap เว้ย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ว่าเขาสร้างแบบนี้ map เดียวแล้วเรารู้ไงว่าของนั้นไหนมันคือตรงไหน
ไม่มันก็เป็นแบบนี้ทุกอันป่าวะ
ถ้ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
แต่มันคนเล่นบ่อยก็มีเอสโลชีเอสโลชีรู้ทุกอย่าง
เออถูก
เราก็เขาเลยไม่ให้มันมาเล่นไงเหตุผลที่เขาไม่ให้มัน
อะไรเอ่ย
อะไรวะ
Walk on guard แบบอะไรคือ guard ไปไหนเอ้า
ก็ก๊าซแบบใกล้ที่พวกเรายืนกันอยู่เนี่ย
อ๋อไอ้ไม่ใช่ไอ้เนี่ยไอ้พื้นที่มันต้องพรวนดินอ่ะ คิวแซลมอนไปแล้ว
โอ้เราอยู่ใกล้ๆเลย เต็มเต็มเต้ได้ลืมเอ้ยเดี๋ยวลืมลืมคราฟดาบ
แซลมอนอยู่ไหนวะแซลมอนแซลมอน
ไม่ไม่เจอจริงเหรอ
ไม่เจอแซลมอนอ้าว
ใครได้อะ
สิบปีสิบปีกันนุ
อ๋อ
ใช่
อันนี้ทำอะไร
อาร์เมอร์
พุท
โอ้โห
อาร์เมอร์โอชาติหนึ่งเถอะ
เอาเกาะมาใส่
รอ
หาเลขสีรออะไร
ก่อนครับ เวลาหมดพอดี
จริง
เวลาหมดพอดีอ้าว
อ้าวเฮ้ย
อ้าวอ้าวเราใช้ไม่เอาเอาจากไหนวะเนี่ย
เขาเขาเผาเหล็กอยู่
ครับ
เขา yellow dye
โอ้โห เฮ้ยมีข้างบนมีข้าง
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม้ใช่ไหมดอกไม้
บนมี ไม่ใช่
อุ้ยเขาเจอแล้ว
อันนี้เหรอ เอ้า
จบแล้ว
อ้าวใช่เหรออ้าวดอกไม้จริงด้วยนี่ดอกไม้เหลือง
ใกล้ๆก็มีไม่เอาโอ้
เออ
เอ้าเดี๋ยว yellow dye เราก็
แก๊สบล็อกเอออ้าวไม่ใช่อ้าว
เดี๋ยวเรา ไม่คือ yellow dye อะ
อ้าว
ซอส
yellow yellow dye อะเราเรา
เอาให้ให้วางเหรอ
yellow dye เมื่อกี้มันติดตัวเราอยู่
ใช่
มันติดตัวเราอยู่แต่
วางบล็อกยาก
อ้าววางวางแก๊สแก๊สไหนวะแก๊ส
มันไม่ขึ้น
บล็อกยาก
กระจกหรือว่าแก๊สบล็อกยาก
บล็อกยากบล็อกยาก
ไม่มันบล็อก
ไอ
บล็อกยาก
ยากเพราะมันบล็อกดินไงที่เราขุด
แมน ไอแมนไอแมน
ต้องไปค่ายเดอร์แมนโอ้โห
มา
แมนแมน
อะไรอะไร
เมื่อกี้เรามี yellow dye อะแต่เราเรามันมันติดอยู่ที่ตัวเราอะ
ต้อง pick ต้อง pick up ต้องหยิบต้องหยิบเองต้องวาง
ไม่
ต้องหยิบใช่ต้อง
แล้วหยิบหยิบใหม่
อ๋อเวนเนี่ยแม่งติดอยู่กับตัวกู กูตอนแรกก็นึกว่าตอนแรกก็นึกว่า yellow dye แล้วมันไม่ขึ้นตัวเราก็นึกว่าอ๋อแม่งคนละอันกัน
อ๋อ yellow dye คือ yellow dye คือให้ให้เองตาย
ใช่
<laughs>
ตายไปก็ไร้ค่าอยู่ดี
เออ
ตัดฉากนี้ออกด้วยกูจะ
<laughs>
เขาไม่เคยนึกถึงเองด้วย
ตัดออก กูจะตัดออก
ใช่ แกมันไร้ค่าเกินไปนะ
ไม่ตัดก็ไม่ตัดก็เซ็นเซอร์อ่ะ เหมือนไอบอลอ่ะ
อ๋อเดอะบอล
แต่เขาไม่ตัดและเขาไม่เซ็นเซอร์
ไม่ตัดอ่ะ เราไม่ตัด
ฆ่าแกะฆ่าแกะอือ
ด้วย
ไม่ตัดด้วย ไม่อะไรทั้งนั้นเลย
ไอ้กันนุกตัดไม่เป็น
ตัด
ตัดเป็นดีเหรอ
ตัดอะไรตัดอะไร
แต่จูเองอ่ะ
ฟิล power pot
ว่าพลอตต้องใช้ K ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
power pot คืออะไรวะอ๋อ
ต้อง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 ใช้ต้องใช้เทน
ไอ้เนี่ยกระถางต้นไม้กระถางต้นไม้
ต้องใช้เทนอ่ะ
โอเคโอเค เกี่ยวอะไร
เกย์ไง
เออ
<laughs> เก
<laughs>
เทนชอบผู้ชายไม่อยากได้ข่าว
เออใครจะเอาเอาไปเหอะอันเนี้ย
ไม่ใช่จูแล้วนะ
เกมมันทำไงวะรู้แค่ต้องใช้เอ้ยไอ้เนี่ยกระถางต้นไม้ทำไง
เอาไปเผา
ก็ใช้ ทองแดงทองแดง
เอาด้วยเหรอ
คาถาต้นไม้ว่ะ
ใช่
เมื่อกี้ได้ยินคาถาต้นไม้
กระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้
แล้วว่าหูเองควรไปทำหูใหม่นะเองตัดหูทิ้งเถอะ
ผมว่าเอ็น พีซีมีปะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมว่า เอ็น พี ซี เหมือนจะมี
มันมีแต่ดอกไม้ไม่มีกระถางต้นไม้
ค่า เอ็น พี ซี เล่น เหมือนค่าไอเคนเล่น
เออปั๊มคิวเล่น
ไอ้เหมือนไอเทนค่าง่ายกว่านั้น
เออใช่
แน่จริงก็ลงมาหาเราให้ได้เลยแล้วคุณดิ่งลงมา
เฮ้ยไอเทนมันท้าอ้าวไม่ทันละ
ๆว่าออนลาวาได้ไหมมีไหม
มูฟออนลา
ถือว่าคนเราอะ
มูฟออนลาวา โอ้
แข็งอยู่น้ำแข็ง
น่ารักครับ
ไลท์
น้ำแข็งอยู่นี่น้ำแข็งไปแล้วไอ้บักชอยไปละไอ้บักชอย บักชอย
กูไม่เห็น กูไม่เจออะไรเลย
เออ
ครับอาวุธเดนซอส